ทำให้ผู้ชายหันมาสนใจคุณมากขึ้นด้วย 1 วิธีนี้ มี 1 เคล็ดลับครับที่หลายๆคนมองข้าม หลายๆคนไม่อยากจะทำเพราะว่ามันต้องใช้พละกำลังนิดนึงแต่จริงๆไม่ได้ยากนะครับมันทำจากตัวคุณเองนั่นก็คือเก่งในสิ่งที่คุณถนัดยกตัวอย่างเช่นนักกีฬานะครับจริงๆมีทุกอาชีพนะแต่ว่านักกีฬาเราจะเห็นภาพง่ายขึ้นเนาะเขาตั้งใจมุมานะจนวันนึงเขาไปแข่งระดับซีเกมโอลิมปิกระดับโลกเมื่อเขาได้ชนะที่1เว้ยหรือว่าได้เหรียญทองมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ชื่นชมเต็มไปหมดเลยจนหลายๆครั้งนะครับเราไม่ได้มองที่หน้าตาเขาแล้วนะเว้ย เรามองที่ความสามารถในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาถนัดเขาอาจจะดูหน้าตาก็ธรรมดาธรรมดา ดีไม่ดีหน้าตาไม่ดีเท่าคุณที่มาดูคลิปผมด้วยแต่ทำไมมีคนชื่นชมทำไมมีคนแบบโหชอบคนนี้จังเลยปลื้มคนนี้จังเลยก็เพียงเพราะว่าเขามุ่งมั่นทำในสิ่งที่ถนัดเขาเก่งในสิ่งที่เขาถนัดในสิ่งที่เขารักคุณก็ทำได้ดังนั้น ทำให้ผู้ชายหันมาสนใจคุณมากขึ้นด้วย1วิธีนี้